สนับสนุนโดย Ausiris Futures โทร 026335299
เป็นประจำทุกวันนะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Futures อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
สวัสดีครับคุณจิรติครับ
ครับล่าสุดเราเห็น Set50 เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกแปลว่าเราผ่านจุด bottom แล้วหรือยังครับ
ครับก็ต้องบอกว่า ก่อนอื่นนะฮะตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสแล้วนะครับตัว Set50 นะครับสามารถที่จะปิดนะฮะยืนเหนือระดับ 995 จุดขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพนะตรงนี้ต้องบอกว่าดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นไปในลักษณะของการ sideway up มากยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะณตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า จากณตอนแรกนะฮะ การเทรดแบบ trend trade นะฮะที่เราแนะนำให้โฮฝั่ง short position มาโดยตลอดนะฮะณจุดนี้นะฮะ จำเป็นที่ต้องปิดนะฮะ position ฝั่ง short เนี่ยตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสหรือวันศุกร์แล้วนะครับแล้วก็หันมา
ครับ
trading ตามกรอบไปก่อนนะอาจจะยังไม่ไป add ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนนักนะครับเพราะว่าพอลองหันไปดูในส่วนของ fund flow นะในส่วนของนักทุนต่างชาติเองนะตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ เมื่อวันศุกร์ก็เน็ตอยู่ฝั่ง short เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณ 3,000 กว่า contract นะฮะแล้วก็การเข้าซื้อในส่วนของตลาดหุ้นเองนะฮะก็ยังมีปริมาณที่ค่อนข้างน้อยนะถึงแม้ว่าช่วงนี้นะฮะ trigger fund บ้านเรานะจะเริ่มเข้ามาลงทุนใหม่แล้วนะฮะ หรือบวกกับในส่วนของ Windows Dressing นะเข้ามานะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยโดยภาพของเราเนี่ยเรายังคงแนะนำนะฮะให้ trading ตามกรอบไปก่อนนะฮะก็คือในส่วนของซีรีส์ Z นะฮะวันนี้เนี่ยเรามองโซนแนวรับนะฮะ 1,005 จุดกับ 1,000 ถ้วนนะครับแล้วก็แนวต้าน 1,025 ถึง 1,030 นะฮะในเรื่องของการเล่นเทรดตามกรอบก็คือนะครับอยู่ที่ว่าณภายในวันนะฮะ ตัวดัชนี Set50 ซีรีส์ Z เองนะฮะจะไปแตะบริเวณกรอบล่างหรือกรอบบนก่อนนะถ้าสมมติว่าไปแตะบริเวณกรอบบนก่อน 1,025 ถึง 1,030 นะก็อาจจะทำการ short ลงมาก่อนก็ได้นะในกรณีที่มีอาการย่อตัวลงมาในระดับ 1,500 หรือ 1,000 จุดถ้วนๆนะครับก็จะอาจจะเป็นการ bet ฝั่ง long ไปก่อนนะครับอาจจำเป็นที่จะต้องเทรดตามกรอบแบบนี้จะสังเกตเห็นว่านะช่วงนี้นะฮะกรอบ high low นะฮะภายในวันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยการรอจังหวะให้ตัวดัชนีนะฮะไปแตะบริเวณกรอบใดกรอบหนึ่งน่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับ
ครับ ครับตอนนี้ซีรีส์ Z ใกล้หมดอายุสัญญาแล้วครับในช่วงที่ซีรีส์ใกล้หมดอายุสัญญาแบบนี้นี่ลักษณะพิเศษที่ต้องจับตามองหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนในช่วงใกล้หมดสัญญานี้จะเป็นยังไงฮะ
ครับ สำหรับซีรีส์นะฮะที่จะใกล้หมดอายุนะฮะ สิ่งที่ เรานะให้ความสำคัญคือในเรื่องของสภาพคล่องนะฮะเพราะว่า มันจะมีบางช่วงบางตอนนะที่ใกล้หมดอายุเนี่ยจะมีการ low series นะฮะนั่นหมายความว่าสภาพคล่องนะฮะก็อาจจะลดลงไปนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของซีรีส์ Z นะฮะ OI เนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณหลักแสนกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพก็ยังสามารถที่จะเทรดได้อยู่นะสำหรับซีรีส์ Z ถึงแม้ว่า volume นะฮะจะย้ายไปอยู่ที่ซีรีส์ S บ้างแล้วนะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะก็ยังสามารถเทรดได้อยู่ครับ
ครับสำหรับคนที่เริ่มสนใจมองไปที่ซีรีส์ H15 แล้วเนี่ยครับกลยุทธ์การลงทุนในซีรีส์ H15 ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ครับสำหรับซีรีส์ S เองนะฮะเราก็ยังมองให้ trading ตามกรอบนะคล้ายๆกับซีรีส์ Z เลยนะครับส่วนในเรื่องของจุดเข้าจุดออกนะฮะก็อาจจะ ลบลงมา 5 จุดนะฮะจากกรอบทั้งแนวรับแนวต้านที่เราให้ไว้สำหรับซีรีส์ Z ครับ
ครับมาต่อกันเรื่องราคาทองคำกันบ้างครับล่าสุด2วันที่ผ่านมาเราเห็นราคาทองคำค่อนข้างทรงตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ1,197 จุดดอลลาร์1,197เนี่ยฮะมันอยู่ต่ำกว่า 1,200 นะฮะแล้วก็เรามีมองแนวโน้มทิศทางในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับสำหรับราคาทองคำเองนะฮะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบๆพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่า ในส่วนของถ้อยแถลงของเฟดล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าสามารถที่จะอดทนรอต่อไปได้นะฮะในเรื่องของนโยบายในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะก็อาจจะไม่เกิดขึ้นในเร็วนี้นะฮะในขณะที่ประธานเฟดในส่วนของสาขาซานฟรานซิสโกเนี่ยก็สนับสนุนในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะทีนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งสองแรงทั้งบวกและลบต่อราคาทองคำนะนั่นหมายความว่าในส่วนของทองคำเองนะเรามองว่าณช่วงนี้นะฮะอาจจะวิ่งในกรอบ sideway นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์เองนะจะคล้ายๆกับตัว Set50 นะคือเน้น trading ตามกรอบกันไปก่อนนะครับโดยมีจุดแนวรับนะฮะสำหรับการเข้า long position คือ 1,190 เหรียญไปจนถึง 1,180 เหรียญนะครับในขณะที่จุดทำกำไรทางด้านบนครับ 1,215 ไปถึง 1,220 เหรียญนะสำหรับกรอบราคาทองคำนะครับในขณะที่วันนี้นะฮะมีตัวเลขที่จะต้องติดตามดูพอสมควรเลยนะฮะตัวเลขแรกคือฝั่งของยุโรปนะครับตัวเลข consumer confidence นะคาดว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับในขณะที่4
ครับ
ทุ่มเช่นเดียวกันนะฮะตัวเลขสหรัฐอเมริกานะการประกาศตัวเลข existing home sale นะครับซึ่งตัวเลขทั้ง2ตัวนี้นะครับคาดว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำนะฮะ rebound ไปแตะบริเวณทางกรอบทางด้านบนคือ 1,215 หรือ
ครับ
1,220 นะก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณจรณเวทครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับและนี่ก็เป็นคำแนะนำจากคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Futures นะครับและนี่คือทั้งหมดของ Market Wrap ในวันนี้ครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามสิ่งที่น่าสนใจกับผมได้ต่อในช่วงข่าวเที่ยง News at Noon ครับ